มีชาวบ้านสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยหนุนท่านเจ้าอาวาส ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอยากจะขับไล่เจ้าอาวาส อันนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าในส่วนที่เขาต้องการจะขับไล่เนี่ยเขาเรียกร้องเรื่องอะไรคะ
ให้เรียกออกมาถามสิ มาหลอกลวงกันทำไมหลอกลวงตั้งแต่วันแรกเลย ใช่ไหมชาวบ้านนะหลอกลวงวันแรกเลยนี่มาทำบุญโอ้โหเป็นคนหาเงินแท้ๆเลยทำให้วัดทรุดโทรมเขามาอยู่ปีหกสามพอได้เป็นเจ้าอาวาสน่าจะประมาณปีหกสี่ก็เริ่มทุบทำลายเนี่ยผมมาร้องน่าจะตั้งแต่ปีประมาณปีหกหก นะได้เห็นทุบทำลายทำไมไม่สร้างสักที
เนี่ยเสียงสะท้อนจากชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันขนาดนี้คือฝ่ายที่ต้องการขับไล่เจ้าอาวาสวัดโค้งบ่อนแร่อยู่ที่ตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีอ้างบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทุบทำลายเสนาสนะสิ่งก่อสร้างอย่างหอสวดมนต์อุโบสถไม่สามารถใช้โบสถ์ทำพิธีบวชพระแถมยังไปเรียรายเงินจากญาติโยมให้มาทำบุญไม่เห็นเอาเงินตรงนี้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเลยชาวบ้านก็เลยรวบรวมนะคะรวมตัวการไปร้องเรียนหลายหน่วยงานกระทั่งมีหนังสือสั่งปลดเจ้าอาวาสแต่ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ออก กลุ่มชาวบ้านกว่าห้าสิบคนพอรู้เรื่องมาที่วัดเลยมากดดันเจ้าอาวาสแต่มาเจอกับอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายนี้เป็นฝ่ายที่หนุนท่านเจ้าอาวาสทั้งสองฝ่ายก็เลยเปิดศึกน้ำลายกันไม่จบหวิดจะปะทะกันกลางวัดเลยอะค่ะ
บริจาคให้อื่นไปแล้ว
ให้เขาคุยกันสิก็จะฟังว่ามันเรื่องอะไรกันเออ ไม่ต้องชี้กูกูไม่รู้เรื่อง
เรื่องนี้มันร้อนไปถึงในอำเภอหนองหญ้าไซแล้วก็ทางตำรวจนะคะต้องเข้ามาหย่าศึกชาวบ้านสองฝ่ายจากนั้นก็ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสในกุฏิแต่ไม่เป็นผลนะคะท่านเจ้าอาวาสไม่ยอมออกจากวัดตามคำสั่งท่านก็ยืนยันว่าจะอยู่ที่วัดต่อไปสุดท้ายถึงขั้นต้องเชิญพระชั้นผู้ใหญ่มาเป็นตัวกลางในการเจรจากับท่านเจ้าอาวาสใช้เวลาอยู่พอสมควรปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสบอกงี้บอกว่างั้นขอพักที่วัดคืนนี้ก่อนแล้วขอเวลาห้าวันถึงจะมาเก็บของออกจากกุฏิแต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็จบลงได้ดีนะคะชาวบ้านพอใจยอมสลายตัวแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ